探し物か？
いや、そういうわけじゃなくて。まあ、なんとなく。
なんとなく。
これ昔の切符よね。どうしたの？
え、別に。
キツネは甘みが汁に移らんうちに食うもんだ。そうだよな、夏目。
いや、俺は別にどっちでもいいかと。
よくない。
たかしくん、今の音は何？
すいません、なんでもないです。
こんにちは。วันนี้สอนสามคำที่ความหมายคล้ายกันนะครับคือなんとなく別になんでもないครับอันแรกなんとなくดูอีกครั้งครับ
探し物か？
いや、そういうわけじゃなくて。まあ、なんとなく。
ผู้ชายดูของของโอบาซันยายที่เสียชีวิตแล้วครับและแมวเป็นผีพูดได้เขาถามว่าทำไมดูของของโอบาซันหาอะไรอยู่หรือเปล่าแต่ว่าผู้ชายอยากดูแต่ทำไมอธิบายไม่ถูกเลยดูเฉยๆทำไมดูอยู่ไม่รู้ไม่ใช่หาอะไรพิเศษนะเขาพูดว่าなんとなくก็なんとなくหมายความว่ามีเหตุผลแต่อธิบายไม่ได้อธิบายเป็นภาษาไม่ได้อธิบายไม่ถูกหรือว่าตัวเองก็ทำไมไม่รู้แต่ก็อยากดูตอนนั้นพูดว่าなんとなくครับ
ついてるぞ。
あ？
種、口の横、二粒。
気にするな、なんとなくだ。
意味わからん。
แล้วก็ตัวอย่างที่สองแมวกินแตงโมและเม็ดแตงโมติดปากและผู้ชายบอกว่าเฮ้ยเม็ดติดอยู่นะแต่ว่าแมวตอบว่า気にするななんとなくだ気にするなไม่ต้องคิดมากไม่ต้องสนใจก็ได้นะเพราะเหตุผลที่อธิบายไม่ถูกなんとなくだฮะเลยผู้ชายบอกว่า意味わからんไม่เข้าใจเลยครับก็อันนั้นภาษาญี่ปุ่นแปลกครับเขาแม่เมื่อกี้ผู้ชายพูดว่าหาอะไรอยู่หรือเปล่าเปล่าทำไมไม่รู้แต่อยากดูเลยว่าเม็ดติดอยู่นะก็เขาตอบว่าเพราะเหตุผลอธิบายไม่ถูกเลยไม่เข้าใจ意味わからんครับยกตัวอย่างอื่นเช่นなんとなく日本が好きなんとなく日本が好きก็日本が好きชอบญี่ปุ่นแต่ทำไมชอบญี่ปุ่น ตัวเองก็ไม่รู้รู้ว่า มีเหตุผลแต่อธิบายไม่ได้ พูดว่าなんとなくครับなんとなく日本が好きนะครับ หรือว่า ปฏิเสธก็ได้なんとなく行きたくないなんとなく行きたくない行きたくないไม่อยากไปทำไมไม่อยากไป ก็ อธิบายไม่ถูกหรือว่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ทำไมแต่ว่าไม่อยากไปなんとなく行きたくないหรือว่าแบบนี้ก็ได้ ใช้กับคำกริยาなんとなく外を見ているなんとなく外を見ているก็เช่นอยู่ ที่ร้านกาแฟและดื่มกาแฟมองข้างนอก ทำไมคุณมองข้างนอกมีอะไรพิเศษหรือเปล่า ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าดูเฉยๆไม่ใช่ เหตุผลอะไรพิเศษดูเฉยๆอันนั้นなんとなく外を見ているคำที่สอง別にครับ
これ昔の切符よね。どうしたの？
え、別に。
ในอนิเมะผู้ชาย ดูของย่ายและเจอตัวรถไฟ ที่เก่ากับ อะไร <laughs> เขาเอาไปโรงเรียนและดูแต่ผู้หญิงเห็นและอ๋ออันนั้นตัวรถไฟเก่าทำไมคุณมีอยู่ในเรื่องนี้ คนทั่วไปดูผีไม่ได้ <laughs> แต่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นพิเศษดูและพูดกับผีก็ได้ แต่ว่าเขาไม่บอกกับคนอื่นเพราะว่าถ้าบอกคนอื่นจะคิดว่าเป็นคนบ้าหรือเปล่า รู้สึกแปลก เลยเขาไม่อยากมีปัญหาเลย เป็นความลับไม่บอก แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ สงสัย เขา เพราะว่า บางครั้งทำแปลกๆดูเหมือนดู สิ่งที่ คนอื่นไม่เห็น เลยสงสัยอยู่ว่าเขาดูผีหรือเปล่า และ แล้วก็ในห้องเรียนเขามีนักทัวร์รถไฟเก่ามากเลยอันนั้นทำอะไร เลยสงสัยมาแต่ว่า ผู้ชายว่า ไม่อยากมีปัญหาเลย ไม่อยากให้สงสัย เลย 別にอันนั้นคือ เหตุผลที่ไม่สำคัญนะคุณไม่ต้องสนใจอย่ามา เลยเขาตอบว่า別にครับ ผมคิดว่า別にแปลว่าเปล่าโอ้ครับ เวลาพูดกับคนไทยได้ยินบ่อยเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมทำอย่างนี้ คนไทยตอบว่า เปล่า อันนั้นคือ ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลหรือว่า อธิบายเป็นภาษาไม่ได้ไม่ใช่แต่ว่า ไม่อยากอธิบายหรือว่าไม่ใช่เหตุผลพิเศษ ไม่ต้องสนใจก็ได้นะอันนั้นเปล่าใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นพูดว่า 別に
キツネは甘みが汁に移らんうちに食うもんだ。そうだよな、夏目。
いや、俺は別にどっちでもいいかと。
ตัวอย่างที่สอน เพื่อนผู้ชายสองคนทะเลาะกันเพราะว่า วิธีกิน อุด้งคิซึเนะอุด้งครับคิซึเนะอุด้งคือ อุด้งกับ โทฟุทอดครับ สองคนทะเลาะกันว่า เวลากินคิซึเนะอุด้ง กินโทฟุก่อนหรือว่ากินเส้นก่อน วิธีไหนอร่อยกว่าคนไหนถูกและมาที่เขาและ มึงคิดว่าคนไหนถูก <laughs> เรื่องอันนั้นสำคัญเหรอ อะไรก็ได้ใช่ไหมเลย เขาก็ตอบว่า俺は別にどっちでもいい俺は俺กู別にどっちでもいいどっちでもいいคืออันไหนก็ได้วิธีไหนก็ได้別にไม่มีความเห็นพิเศษไม่สำคัญ別にว่าใช้กับคำอื่นก็ได้ครับ ยกตัวอย่างอื่นเช่น ถ้าคุณไปร้านอาหาร ที่มีชื่อเสียงมากและ ราคาก็แพงต้องรอนานด้วย ในที่สุดกินได้ แต่ว่า ก็อร่อยก็อร่อยแต่ไม่ใช่อาหารพิเศษขนาดนั้น ตอนนั้น คนญี่ปุ่นพูดว่า別にそんなに美味しくないよ別にそんなに美味しくないよก็そんなに美味しくないไม่อร่อยขนาดนั้น別にคือไม่ใช่ ขนาดนั้นไม่ใช่พิเศษนะครับ
たかしくん、今の音は何？
すいません、なんでもないです。
แล้วก็คำที่สามなんでもないですในอนิเมะ ที่ฉันสอนในบ้าน ผู้ชายกับผีสู้กันอะไร ก็เสียงดัง และ ผู้หญิงอยู่ชั้นหนึ่งสงสัยว่านั้นเสียงดังอะไรเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าแพงอะไรหรือเปล่าอะไร ผู้ชายมาแล้วอ่ะไม่มีอะไรครับなんでもないですครับ別にはมีเหตุผลแต่ไม่อยากอธิบายหรือว่าไม่สำคัญไม่ต้องพูดก็ได้ แต่なんでもないですว่าไม่มีอะไรครับไม่ต้องเป็นห่วงปลอดภัยครับความหมายอย่างนั้นเลยถ้าตอนนั้นคุณพูดว่า別にผู้หญิงที่ชั้นหนึ่งจะรู้สึกไม่ดีครับก็ผู้หญิงเป็นห่วงเขาฉันสอนเสียงดังอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรถ้าพูดถ้าตอบว่าไม่อยากอธิบายไม่ต้องสนใจก็ได้นะแล้ว <laughs> ทำไมตอบแบบนี้ใช่ไหมเลยなんでもないですอ๋อไม่มีปัญหาเลยครับอันนั้นดีกว่าครับวันนี้สอนสามคำที่ความหมายคล้ายกันนะครับอ่านอีกครั้งなんとなく好きなんとなく行きたくないなんとなく外を見ている別に別にどっちでもいい別に美味しくないなんでもないです。じゃあまた。